สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูดาวกันอีกเช่นเคยค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะอยู่กันในหน่วยวันพ่อแห่งชาตินั่นเอง เอ๊ะเด็กๆทราบไหมคะว่าพ่อนั้นคือใคร ใช่แล้วค่ะ นอกจากจะมีแม่แล้วยังจะมีพ่อที่เป็นผู้ให้กำเนิดเรานั่นเอง เดี๋ยวคุณครูดาวนะคะ ก็จะยกตัวอย่างของหน้าที่ของพ่อให้เด็กๆได้รับฟังกันสามข้อนะคะ เอ เด็กๆตั้งใจฟังดีๆนะคะ หนึ่งนะคะ พ่อเป็นหัวหน้าครอบครัว ไปทำงาน หาเงินมาเลี้ยงครอบครัว สอง พ่อนะคะก็จะคอยอบรมสั่งสอนเราให้เป็นคนดีค่ะ สาม พ่อนะคะก็จะคอยดูแลเอาใจใส่ให้ความรักความอบอุ่นให้กับเราและครอบครัวค่ะ เอ๊เด็กๆช่วยคุณครูทวนสิคะว่าสามข้อที่คุณครูพูดไปมีอะไรบ้างนะ หนึ่งนะคะ พ่อเป็นหัวหน้าครอบครัว ไปทำงาน หาเงินมาเลี้ยงครอบครัว สอง พ่อนะคะก็จะคอยอบรมสั่งสอนเราให้เป็นคนดีค่ะ สาม พ่อนะคะก็จะคอยดูแลเอาใจใส่ให้ความรักความอบอุ่นให้กับเราและครอบครัวค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูดาวจะพาเด็กๆมาทำใบงานค่ะ ก่อนอื่นเลยให้เด็กๆหยิบใบงานใบนี้ขึ้นมาค่ะ แล้วเราไปทำกันเลยค่ะ เมื่อเด็กๆหยิบใบงานใบนี้ขึ้นมานะคะ ให้เด็กๆค่ะสังเกตภาพสิคะว่ามีอะไรบ้าง เอ๊ะ เด็กๆเห็นอะไรในภาพบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้ก็คือภาพในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ เด็กๆเห็นรูปก้อนเมฆ เห็นหยดฝน เห็นเครื่องบิน เอ๊ะ เด็กๆพอจะเดาได้ไหมคะว่าภาพนี้คือภาพเกี่ยวกับอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้ก็คือภาพโครงการฝนหลวงนั่นเอง เรามาดูคำเส้นปะค่ะ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ เขียนตามเส้นปะค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยเด็กๆอ่านพร้อมๆครูนะคะ ฝนหลวง ฝนหลวง เก่งมากค่ะ จากนั้นให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามเลย เด็กๆเห็นที่ว่างไหมคะ เด็กๆสามารถแต่งเติมอะไรก็ได้ค่ะ ลงไปตามจินตนาการของเด็กๆเลย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วมาระบายสีกันค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ค่อยๆระบายสีนะคะ ไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็อย่าออกนอกเส้นด้วยนะคะ ให้อยู่ในเส้นค่ะ ระบายให้เนียนเลยค่ะ ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ คุณครูก็แอบไประบายมาค่ะ นี่ สวยไหมเอ่ย ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีให้สวยกว่าคุณครูนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้เด็กๆสนุกกันไหมเอ่ย เด็กๆอย่าลืมทบทวนความรู้กันด้วยนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลย เด็กๆอย่าลืมถ่ายผลงานมาอวดคุณครูประจำชั้นกันด้วยนะคะ เด็กๆอยู่บ้านนะคะ เด็กๆอย่าลืมออกกำลังกายดูแลสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอนะคะ และอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ เมื่อออกนอกบ้านนะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย